아, 야! 야! 아, 왜? 와, 너무 귀여워. 아, 나도 데려가! 나 데려가라고, 나도 데려가라고.
เธอฉันชอบเธอนะ อย่างนี้เราไม่สามารถจะเป็นเพื่อนกันได้อะทำไมวะ เราชอบเธอไง นึกออกไหม คนดูแบบเอาแล้วยังไงต่อเอ่ย น่ารัก feel good กรุบกริบแน่นอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ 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 ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Eve ด้วยเนาะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ใกล้จะถึง 50,000 sub แล้ว ถ้าอยากให้ทำอะไรฉลอง 50,000 sub ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย เฮ้ยจริงๆมันก็โพสต์ไปแล้วป่ะ ก็ไม่ต้องก็ได้ป่ะ ก็พูดไปเลยดี สำหรับคลิปนี้นะคะ อีฟก็จะพาเพื่อนมาดู 6 หนังสั้นเลสเบี้ยนที่อีฟคัดมาแล้วนะคะ ว่าดูแล้ว feel good อารมณ์ดีเนาะ แล้วก็บางเรื่องเนี่ยโหน่ารักมากจริงนะคะ เพื่อนก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังกัน สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนอีฟก็จะมารวมหนังสั้นเลสเบี้ยนเกาหลีที่อีฟเคยดูมาเนาะ ก็คือเป็นหนังที่มีความยาวประมาณ 20-30 นาทีนะ เป็นหนังสั้นๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบดูซีรีส์ ไม่ชอบดูหนังแบบชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย สำหรับคลิปนี้ถือว่าเหมาะมากนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสั้นทั้งนั้นเลย แล้วก็ทั้ง 6 เรื่องที่อีฟรวบรวมมาวันนี้นะคะ ก็คือได้มาจากแอป GagaOOLala เหมือนกัน จริงๆอ่ะยังมีหนังสั้นอีกหลายเรื่องมากนะคะ แต่ว่าขอยกมาแค่ 6 เรื่องก่อนละกันเนาะ เป็น 6 เรื่องสำหรับเดือนตุลาคมละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะดูอีกนะว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันอีก ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ สำหรับหนังสั้นเลสเบี้ยนเกาหลีใน GagaOOLala เรื่องแรกที่อีฟจะมาแนะนำเพื่อนเนี่ยก็คือหนังสั้นเรื่อง Perfect One Night Stand ค่ะ คือชื่อหนังก็บอกอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ One Night Stand นะคะสำหรับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของจีเฮผู้หญิงอายุ 21 แต่ว่าเธอเนี่ยยัง virgin อยู่ แล้วพอหันไปถามเพื่อนเนี่ยนะคะ เพื่อนก็บอกว่าเคยมีประสบการณ์แล้วตั้งแต่อายุ 18 ทีนี้จีเฮก็มารู้สึกว่าอุ๊ยอายุ 21 แล้วอะยังไม่เคยมีอะไรกับใครเลยอะเธอก็เลยหา One Night Stand นะคะ ก็ไปโหลดแอปหาคู่ของเลสเบี้ยนมาเนาะแล้วก็ปัดปัดปัดนะคะเจอใครที่ถูกใจเลยก็ปัดเลยนะคะ เพื่อจะหาคู่ match เพื่อจะได้เจอกันแล้วก็มี one night stand แล้วทีนี้ด้วยความไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่เคยมีอะไรกับใครเลยเนี่ยปุ๊บใช่ไหมก็เลยบอกให้เพื่อนอะไปด้วยคอยแบบสังเกตการอยู่ห่างๆแล้วก็นัดกันว่าถ้าประสานมือไว้แบบนี้ก็แปลว่าเราอะขอความช่วยเหลือนะเพื่อนช่วยมาดูแลด้วย ช่วยมาเราแบบกู้สถานการณ์ให้เราด้วยแต่ถ้าหากว่าเรานัดเจอผู้หญิงแล้วถ้าเราชอบคนเนี้ยเราจะจับริมฝีปากจะแบบจะทำท่านี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนก็แบบว่ารู้กันแล้วก็แบบคอยชงให้เราด้วยนะทีนี้ก็เจอสาวที่ถูกใจในแอปใช่ป่ะก็นัดเจอสาวแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านกาแฟเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนก็แสนดีมากเพื่อนคอยนั่งสังเกตการอยู่แต่ว่าทำเป็นเหมือนแบบคนไม่รู้จักแล้วก็เอาหนังสือขึ้นมาแบบคอยบังหน้าไว้จริงๆก็คือคอยสังเกตการให้อยู่แล้วความพีคนะคะก็คือว่าผู้หญิงคนแรกที่นางปัดเจอใช่ป่ะคืออันเนี้ยเราชอบมากอะถึงขั้นแคปแล้วก็ไปลงในเพจเลยนะแล้วลงใน Twitter ด้วยคือเป็นซีนที่ผู้หญิงคนที่นัดเจอคนแรกที่แบบนางปัดเจอใช่ป่ะพอเห็นหน้านางปุ๊บก็บอกว่าทำไมตัวจริงเธอไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอะอย่างเงี้ยแล้วทีนี้นางก็เหวอไปเลยแบบฮะในใจก็แบบเอาแล้วเจอกันครั้งแรกคือพูดแบบนี้ได้เหรอนางก็แบบว่าเอาสักพักผู้หญิงคนนั้นที่เป็นคู่เดทก็ขอตัวแล้วก็ลุกเดินออกไปเลยจ้าจากร้านคาเฟ่โอ้โหคือเดทแรกนางก็เจอแบบนี้แล้วใช่ป่ะก็เริ่มท้อเพื่อนก็แบบเข้ามาหัวเราะคิกคักก็แบบให้กำลังใจแหละก็แบบในความเพื่อนอะเนาะความสมน้ำหน้านิดนึงแต่ก็แบบว่า <laughs> แอบให้กำลังใจแต่ต้องหัวเราะก่อนเนี่ยต้องหัวเราะก่อนธรรมดาเพื่อนก็หัวเราะก่อนว่านั่นไงก็โดนเทก่อนเลยนกก่อนเลยแต่เพื่อนก็ให้กำลังใจว่าก็ลองปัดต่อไปไหมมันไม่ได้เจอแมททีเดียวครั้งแรกมันไม่ได้ชอบเลยได้เลยหรอกเปล่านี่นางก็ปัดปัดต่อไปปัดอีกปัดต่อไม่รอแล้วนะแล้วก็ปัดไปเจอคนที่2คนที่3คนที่4อะไรเงี้ยต่อไปแล้วก็เจอเหตุการณ์หลาย step นะสนุกมากเรื่องนี้อันนี้เพื่อนก็ต้องไปดูนะคะว่าสำหรับ Perfect One Night Stand ของนางเอกจะไปมี One Night Stand กับใครใครจะเป็นคนแรกของนางแล้วเรื่องราวจะจบเป็นยังไงไปติดตามกันได้นะคะในหนังเรื่องนี้เรื่อง Perfect One Night Stand ค่ะสำหรับเรื่องที่2นะคะก็เป็นหนังแนว romantic comedy อีกแล้วนะคะก็คือหนังเรื่อง Boss in Love ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในออฟฟิศมั่งนะคะเป็นวัยทำงานกันมั่งเนาะก็เป็นเรื่องราวของนางเอกที่ชื่อว่าเซยองนะคะเซยองเนี่ยเป็นสาวออฟฟิศแล้วก็ทำงานดึกๆแบบทำ OT อยู่ที่บริษัทนะแล้วทีนี้ก็มีรุ่นน้องที่ทำงานของนางนี่แหละแอบชอบนางอยู่แล้วก็แบบพี่เซยองเอาอะไรไหมคะอุ้ยวันนี้กลับดึกเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบว่ามาเตาะมาคอยถามไถ่นู่นนี่นั่นแต่นางก็บอกว่าไม่เอาอะไรไปเถอะกลับบ้านไปได้เลยเพราะเดี๋ยวนางจะทำ OT นางก็กะว่าเดี๋ยวนางจะอยู่ดึกแหละเดี๋ยวเคลียร์งานนู่นนี่นั่นทีนี้รุ่นน้องก็แบบหน้าม้อยแล้วใช่ป่ะอุ้ยเขาไม่อะไรด้วยกับเราเลยนางก็เลยแบบกลับก่อนแต่ว่าทางเซยองเนี่ยช่วงที่ทำ OT นางก็เลยติดต่อกับแฟนเพราะว่าแฟนอาจจะมาหาที่ออฟฟิศคือจริงๆนางมีแฟนแล้วเว้ยแล้วแฟนนางก็เป็นผู้หญิงด้วยทีนี้จ้าแฟนนางก็มาพร้อมกับซื้อเค้กซื้ออะไรมาให้ทีนี้พอเขามาถึงเขาก็มาป้อนเค้กอะไรกันแล้วก็มีจังหวะแบบว่าโบะบะกันเกิดขึ้นกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มเลยตอนนี้ไอ้รุ่นน้องจ้ารุ่นน้องที่แอบชอบคนนั้นที่ว่ากลับไปก่อนเมื่อกี้นางกลับมาจ้าพร้อมกับซื้อของมาให้แบบซื้อของกินมาให้อะไรเงี้ยแบบแอบชอบรุ่นพี่อะรุ่นพี่ที่ทำงานอะไรเงี้ยนางก็กลับมาแบบโอ้พอดีเลยจังหวะเขากำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มกันแฟนของเซยองก็เลยว่ารีบเลยจ้าพอได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาใช่ปะนางก็รีบเก็บข้าวเก็บของเก็บแล้วก็ไปแอบอยู่ที่โต๊ะทำงานแบบข้างหลังไปแบบว่าก้มๆอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่พีคมากแล้วก็เป็นฉากจดจำของหนังสั้นเรื่องนี้นะก็คือ ตอนที่จังหวะเขาได้เข้าเข็มกันอะนางถอดกางเกงชั้นในกันออกมาแล้วจ้าคือเซยองอะนางถอดกางเกงชั้นในของแฟนออกมาแล้วเว้ยแล้วก็จังหวะที่ลุกลี้ลุกลนลนลานเมื่อกี้เก็บของเข้าไปแอบลืมเอากางเกงในเข้าไปใส่ด้วยจ้ะกางเกงในก็แบบกำไว้อยู่ทีนี้แหละก็โอ้โหพีคเลยจ้าเพราะว่ารุ่นน้องขึ้นมาใช่ปะก็แบบเอ้ยเข้ามาคุยด้วยที่นั่นแล้วก็เลิกลักกันเลยทีนี้ จะเล่าไว้แค่นี้มอไซค์มาจะเล่าไว้แค่นี้แล้วก็ไปดูกันเอาเองว่าบทสรุปจะเป็นยังไงแต่หนังเรื่องนี้ก็จะหนักไปทาง comedy ถ้าใครแบบอยากหาได้ดูที่มันเบาสมองหน่อยอะไรเงี้ยแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะชื่อเรื่องว่า Boss in Love ค่ะเรื่องต่อไปเรื่องที่3นะคะก็คือเรื่อง More than or equal to 75 Celsius โอ้ชื่อยาวมากค่ะทุกคนจริงๆมันก็คือสัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับ75องศาเซลเซียสเรื่องนี้น่ะมีเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำกันมาบ่อยอันนี้บ่อยมากจริงๆบอกเลยว่ามันน่ารักมากเว้ยเพื่อนคือต้องบอกว่าในบรรดา6เรื่องนี้นะเรื่องนี้อีฟให้เป็นเรื่องที่ภาพสวยที่สุดดีงาม feel เกาหลีที่สุดแล้วก็ตอนเยอะมากที่สุดแต่แต่ละตอนอะสั้นแค่เนี้ย3นาที2นาทีอะไรเงี้ยเองคือจะเรียกว่าหนังสั้นไหมจริงๆอะต้องเรียกว่าซีรีส์เพราะว่ามี10ตอนแต่พอรวมกันแล้วทั้งหมดทั้งมวลเวลาทั้งหมดที่ดูก็คือรวมกันแล้วก็แค่30นาทีเลยรวมไว้ในนี้ละกันแล้วอยากจะบอกว่าความดีงามของมันนะก็คือมันจะคัดเป็นซีนสั้นๆแล้วแบบทิ้งท้ายให้อยากดูต่อดูต่อดูต่อนึกออกไหมในความเป็นซีรีส์อะเนาะนางก็แบบอยากให้ดูต่อดูต่อแล้วก็ดูรวดเดียวจบได้เลยมันสั้นโดยเรื่องราวในหนังสั้นเรื่องนี้นะคะก็เกิดขึ้นในคาเฟ่แห่งหนึ่งเหตุเกิดในร้านกาแฟเอาง่ายๆนะคะโดยนางเอกคนแรกเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการชงชาคือในเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นซีนที่ไม่เยอะมากนะคะคือตัวละครหลักก็จะมีนางเอกคนหนึ่งแหละแล้วก็จะมีผู้ช่วยนางเอกส่วนนางเอกอีกคนนึงเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดการที่เข้ามา audit ร้านกาแฟแห่งนี้แต่ว่าซีนแรกที่ทั้งคู่เจอกันนะเพื่อนนางเอกที่เป็น master ทางด้านการชงชาเนี่ยก็แบบคิดว่านางเอกที่เป็นผู้จัดการเป็นลูกค้านางก็แบบมีความต้อนรับขับสู้อย่างดีจะรับอะไรคะนู่นนี่นั่นแล้วก็ชงชาชงอะไรให้คิดว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งทีนี้ก็แอบบ่นๆว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีผู้จัดการเข้ามา audit แหละเห็นบอกว่าเป็นคนนิ่งๆเยือกเย็นแล้วก็ขี้เหวี่ยงน่ากลัวอะไรเงี้ยนางก็นินทาไปเต็มที่เลยเว้ยแต่พอดีว่าจังหวะมารู้ทีหลังว่าอ้าวคนนี้แหละผู้จัดการจ้าคือลูกน้องก็ห้ามไว้ไม่ทันแล้วไงลูกน้องอะรู้ว่าคนเนี้ยผู้จัดการใช่ไหมที่มา audit ทีนี้ก็ห้ามไม่ทันละจ้าลูกพี่ก็คือนินทาไปซะเยอะแล้วมารู้ทีหลังก็อ้าวก็แอบเวอร์นิดนึงอ้าวทางไงล่ะทีนี้นางก็แบบก็ต้องตามน้ำไปแล้วก็นางเอกที่มาเป็นผู้จัดการที่มา audit ใช่ไหมนางก็แบบว่าแนะนำตัวว่าเนี่ยเป็นผู้จัดการนะผู้จัดการก็บอกว่างั้นเอามาอันนึงขอแบบที่ไม่มีคาเฟอีนเพราะว่าผู้จัดการแพ้คาเฟอีนพอมาลองชิมปุ๊บก็ติเลยว่าสูตรของนางเอกอ่ะมันอร่อยนะแต่ว่ามันสิ้นเปลืองจ้า ต้นทุนมันสูงนางก็เลยแบบอยากให้ปรับสูตรหน่อยนู่นนี่นั่นคือนางเอกไปได้ตำแหน่งเหมือนเป็นชองโมลิเย่เรียกไม่ถูกที่แบบไปแข่งขันประกวดทางด้านการชงชาแล้วนางเอกก็แบบชนะมาเลยชาแบบอย่างดีมีนู่นนี่นั่นผสมกันแล้วเกิดรสชาติที่แบบเฉพาะตัวอะไรเงี้ยทีนี้นางเอกก็แบบมันหยามกันไม่ได้นึกออกไหมคือสูตรคือแบบสาไปเริ่มไปเรียนมาอุตส่าห์แบบไปแข่งมาสาได้ตำแหน่งรู้สึกไม่พอใจแล้วจะเอายังไงจะเอายังไงเอ่ยมีปัญหาอะไรมากไหมก็เกิดเป็น story เรื่องราวที่แบบว่าจะต้องมีการมา audit กันและพอหลังจากนั้นผู้จัดการก็แบบว่าถ้าอย่างนั้นก็แบบสอนนางชงชาหน่อยนางก็จะมาเรียนรู้วิธีการชงชานู่นนี่นั่นก็เลยเกิดเป็น EP 2 EP 3 ต่อมาเว้ยแล้วจุดพีคก็คือคุณผู้จัดการก็บอกว่าเธอจำได้ไหมว่าจริงๆอะเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะนางเอกก็แบบนึกเท่าไรก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอกันที่ไหนทีนี้เดี๋ยวมันจะเล่าต่อไปอีก EP ถัดไปคือซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ยาวมากนะมันสั้นๆแบบตอนละ2นาที3นาทีอะไรเงี้ยมันก็ดูง่ายๆเนาะก็อยากให้ลองไปดูกันเพราะว่าน่ารักมากภาพคือสวยมาก feel เกาหลีสุดๆคือดูแล้วก็แบบ ดีอ่ะคือดีอ่ะคือ feel good เลยอ่ะfeel good เลยดูแล้วแบบไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายคนดูอย่างเราดูแล้วแบบดูแล้ว happy จบแต่ละตอนคือ happy และที่สำคัญที่ว้าวมากเลยสำหรับเราว้าวมากที่เขาแบบเขาทำได้ไงให้มันสั้นได้2นาทีแต่ยังฟินได้ขนาดนั้นงงมากคือ2นาทีเขาเปิดและปิดด้วยความฟินทุกตอนงงมากแม่ต้องไปดูและที่ peak สุดๆก็คือเขาให้ดูฟรีได้ด้วยจ้าเรื่องนี้เข้าไปดูในแอป GagaOOLala กดเลยแล้วก็ไปดูฟรีได้จ้าเรื่องนี้เขาให้ดูกี่ EP ไม่รู้นะที่ดูฟรีอะจำไม่ได้หรือว่าดูทั้งหมดก็ไม่รู้นะลองเข้าไป search ดูก่อนแล้วดูว่าชอบไหมนะคะสำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำว่าห้ามพลาดและอีฟเองก็คอมเมนต์เลยว่า recommend ห้ามพลาดเรื่องนี้น่ารัก feel good กรุบกริบแน่นอน เรื่องต่อไปเรื่องที่ 4 นะคะ ก็คือเรื่อง Don't Say Sorry อ่ะเป็นหนังสั้นเลสเบี้ยนเกาหลีอีกแล้วเนาะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของความรักวัยมัธยมอะไรอย่างงี้มั่งเนาะเป็นเพื่อนมัธยมที่แบบเป็นเพื่อนร่วมห้องสนิทกันมาก และอีกคนนึงเนี่ยก็ come out กับเพื่อนแล้วแหละว่าเป็นเลสเบี้ยนนะแล้วก็ถามว่าเธอแล้วเธอว่าอะไรไหมเนี่ยถ้าเราเป็นเลสเบี้ยนอ่ะเธออายเพื่อนไหมเธอแบบว่าอย่างงู้นอย่างงี้ไหมทีนี้เพื่อนอีกคนก็บอกว่า no I ไม่แคร์เลยไม่แคร์เลยว่าเธอจะเป็นเลสเบี้ยนเป็นอะไรฉันไม่ได้สนใจหรอกว่าคนอื่นจะคิดยังไง ในแก๊งเพื่อนอาจจะมีอยู่ประมาณ 5-6 คนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่2คนนี้ก็จะสนิทกันชอบไปไหนมาไหนด้วยกันทีนี้ปรากฏว่าเพื่อนคนที่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอจะเป็นเลสเบี้ยนอะไรฉันก็ไม่ได้แคร์สายตาคนอื่นหรอกปรากฏว่านางจ้าแอบชอบเพื่อนตัวเองแอบหวั่นไหวกับเพื่อนที่เป็นเลสเบี้ยนของตัวเองนี่ก็จะมางงแล้วว่าอ้าวฉันเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่านึกออกไหมก็จะมางงแล้วว่ายังไงวะเนี่ยก็เกิดเป็นความรักเกิดเป็นความรู้สึกแบบยังไงยังไงหวั่นไหว ในใจหวั่นไหวรู้สึกอ่อนแอเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเกิดความรู้สึกว่าต้องร้องเพลงแล้วไหมอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำต้องร้องเพลงแล้วร้องเพลงเพื่อนสนิทแล้วนึกออกไหมช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยหนังสั้นเรื่องนี้ก็ทำให้นึกถึงชีวิตวัยเด็กแหละหลายๆคนแหละที่แบบแอบชอบเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้จะทำยังไงใช่ปะก็ต้องดูเรื่องนี้มันก็จะเป็นแนวแบบว่าแอบชอบเพื่อนและหนึ่งเป็นแนวรักมัธยมและหนึ่งแล้วก็เป็นแนว coming of age ด้วยคือมีการแบบค้นพบตัวเองเนี่ยเป็นอะไรใช่ปะชอบผู้หญิงได้เปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูเรื่องนี้นะและมันก็เล่าไปถึงตอนที่แบบเรียนจบทำงานแล้วยังไงแล้วเรื่องนี้ต้องบอกว่าตอนแรกก็ดูเหมือน feel good ดีๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอดูไปดูมาอ้าวฉันดูแล้วฉันซึ้งเฉยจ้าฉากสุดท้ายอ่ะเฮ้ยคือไม่คิดว่าจะมาซึ้งอะไรแบบนึกออกไหมหนังสั้นๆแล้วปูมาแบบไม่ได้อะไรมากแต่ฉันซึ้งจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันงงมากอินไปเฉยเลยและใครที่ดูแล้วบอกหน่อยว่าดูซีนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงประทับใจไหมแต่สำหรับส่วนตัวเราอะเราประทับใจเว้ยก็รู้สึกแบบชอบเรื่องนี้นะคะเรื่องต่อไปเรื่องที่5นะคะก็ยังวนเวียนอยู่กับความรักวัยรุ่นเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นวัยมหาลัยและก็คือเรื่อง Exchange Student นะคะคือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเนาะก็เปิดเรื่องมาเลยนะคะอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งฮันยอนเป็นนักศึกษาที่แบบว่าพ่อนางเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วต้องการให้ลูกสาวอยู่หอในทีนี้หอในเนี่ยมันมีจำกัดแล้วคนมันมีเยอะนางก็ต้องแย่งชิงกับเพื่อนอีกเยอะแยะพ่อตัวเองที่แบบเป็นผู้มีอิทธิพลสามารถที่จะเข้ามาบลัฟโรงเรียนเนอะไหมพ่อนางก็แบบว่ามาวางอำนาจกับผู้จัดการหอในแบบว่าเนี่ยช่วยดูหอในให้ลูกสาวหน่อยลูกสาวต้องอยู่หอในทีนี้เจ้าหน้าที่หอก็บอกว่า หอในมันต้องให้เด็กขาดแคลนก่อนแล้วก็ต้องให้คนที่แบบว่าบ้านไกลแล้วก็ลำบากเนี่ยได้มาอยู่นะงั้นเดี๋ยวต้องมา survey ก่อนแล้วแหละว่ามีเด็กที่มีความจำเป็นอะไรอีกไหมค่อยมาแย่งชิงกันก็ยังไม่ได้ตอบตกลงไปแต่พ่อนางก็วางอำนาจไว้เต็มที่แต่ก็ยังไม่ได้ใช่ปะทีนี้ก็มีนักศึกษาอีกคนหนึ่งที่แบบว่าเข้ามาติดต่อหอในเหมือนกันชื่อซูมินเป็นเด็กบ้านไกลแบบว่าต้องการจะอยู่หอเหมือนกันแล้วทีเนี้ยบ้านก็ไกลมากแล้วก็แบบเดินทางลำบากมีความจำเป็นมากจริงแล้วตัวเองก็การเรียนดีคือผลการเรียนนางดีนะก็แบบว่าอยากจะอยู่หอในทีนี้ทางผู้จัดการก็บอกว่ามันเต็มมันไม่ได้จริงตอนนี้ต้องขอดูก่อนแต่ว่าซูมินเธอรู้อะไรไหมมันมีข่าวประกาศรับทุนแลกเปลี่ยนอยู่นะเป็นทุนแลกเปลี่ยนไปฮาวายนะดีมากเธอสนใจไหมล่ะเธอผลการเรียนดีเธอลองส่งไปทีนี้ซูมินก็สนใจเว้ยก็เลยส่งไปแต่ว่าก็อีกแล้วจ้าต้องไปแข่งกับลูกสาวคนที่พ่อเป็นผู้มีอิทธิพลเมื่อกี้นางก็สนใจทุนไปฮาวายนี่เหมือนกันก็แข่งกันอีกทีนี้เรื่องราวก็จะเป็นยังไงกลายเป็นคู่แข่งกันทั้งเรื่องหอในทั้งเรื่องทุนด้วยเลยก็ต้องไปดูกันนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันมีหักมุมเว้ยเพื่อนหักมุมตอนท้ายตอนจบที่แบบเพื่อนๆจะนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยดูทีแรกแล้วแบบเป็นหนังเลสเบี้ยนยังไงวะนึกออกปะแต่พอดูจบปุ๊บรู้แล้วแบบอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันหักมุมมากเพื่อนต้องไปดูแล้วมันก็แบบเป็น feel comedy เนาะเป็น feel good แล้วก็สั้นๆนะดูแล้วก็แบบพอได้อมยิ้มอะไรอย่างงี้เนาะถ้าใครหาอะไรแบบเบาๆสมองดูอะไรเงี้ยก็แนะนำเรื่องนี้นะแล้วก็มาถึงหนังสั้นเลสเบี้ยนเกาหลีเรื่องสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะเรื่องที่ 6 ก็คือหนังเรื่องซุยคือซุยเนี่ยเป็นชื่อของนางเอกคนหนึ่งในเรื่องเรื่องนี้ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมอีกแล้วนะก็เป็นเรื่องราวของซุยกับแจวอนซึ่งเป็นเพื่อนมัธยมห้องเดียวกันอีกแล้วนะแต่พล็อตไม่เหมือนกันนะต้องบอกก่อนเปิดเรื่องมาเนี่ยทั้งคู่ก็ตกลงคบกันเลยเว้ยจะไม่เหมือนกับเรื่องเมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้คือแบบว่าผ่านเรื่องราวนู่นนี่นั่นใช่ไหมกว่าจะยอมรับความรู้สึกกันแต่ว่าเรื่องนี้เปิดซีนแรกมาคือขอคบเธอฉันชอบเธอนะ อย่างนี้เราไม่สามารถจะเป็นเพื่อนกันได้อะทำไมวะเราชอบเธอไง นึกออกไหม เราชอบเธอไงคือแบบสารภาพรักเลยจ้าซีนแรกเราก็แบบเอาแล้วใช่ไหมคนดูแบบเอาแล้วยังไงต่อเอ่ยทีนี้พอหนังมันคบกันเลยปุ๊บมันก็จะมี moment น่ารักกุ๊กกิ๊กนู่นนี่นั่นออกมาให้เราดูมากมายเว้ยแต่ว่า conflict หรือว่าจุดหักเหของเรื่องมันก็จะอยู่ตรงที่ว่ามันมีความทะเลาะกันมีความแบบเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวแฟนเดี๋ยวทะเลาะกันนึกออกไหมความรักมัธยมแบบนั้นแล้วก็ต้องไปดูว่าจุดสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนางทะเลาะกันแล้วนางจะได้คืนดีกันไหมมันจะมีจุดพลิกๆนิดนึงต้องไปดูเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักเลยก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 6 หนังสั้นเลสเบี้ยนเกาหลีซับไทยที่อยู่ในแอป GagaOOLala ที่เรามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้เนาะก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นนะคะก็ยังมีอีกเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นเป็นหนังยาว <laughs> หนังยาวชั่วโมง2ชั่วโมงก็มีแล้วก็มีซีรีส์ด้วยนะคะลองไปหาดูได้ใน GagaOOLala ซึ่งเขาถือว่าเป็นเหมือน Netflix ของ LGBTQ เลยก็ลองไปดูนะคะเพื่อนและที่สำคัญความดีงามก็คือมีซับไทยด้วยนะคะเดี๋ยวอีจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะถ้าเพื่อนอยากจะดูก็สามารถจะกดแล้วก็ตามไปดูกันได้ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย